นมัสการครับ
เริ่มพร้
โอ อันนี้คือมีเจ้าของแล้ว
มีเจ้าของที่โยมเข้ามาจองมาแล้วนะครับเพราะว่าขยายเพิ่มอันนี้ล่าสุด
อ๋อ อืม
มีทั้งหมด11ตู้
อ๋ออย่างนี้
แต่ก่อน
มี11ตู้
ครับ11ตู้
ครับ
อันนี้โยมเขาก็จองกัน ได้ครับได้ครับ
ครับ ต้องจองราคาเท่าไหร่ครับทำบุญเท่าไหร่อย่างนี้
ทำบุญตามกำลังศรัทธาก่อนจองเสร็จแล้วค่อยมาผ่อนชำระ
อ๋อ อ๋อเท่าไหร่นะฮะถ้าราคาเต็มๆเท่าไหร่นะ
อันนี้ราคา1 ล้านครับ 1 ล้าน
หนึ่งช่องนี้นะ
ใช่ครับ
สามารถใส่อัฐิได้กี่ช่อง
ใส่อาทิตย์เป็นตระกูลเลยครับได้ทั้งตระกูลเลย
โอ้ 1 ล้านเลยเนาะ
ครับ
โอ้ดีจังเลย ครับ
มันจะมีทั้งหมดอยู่5แบบ แบบที่ 1จะเป็นหินอ่อน9ชั้น
อืม ครับ
มี9ชั้นชั้น1ถึงชั้น4 11,000ชั้น5ถึงชั้น8 12,000 ชั้นที่9 15,000แล้วก็กระจกมี3ชั้น3ชั้นก็มีข้างล่าง
อ๋อ ครับ อ๋อ
30,000ชั้นกลาง 40,000ชั้นบน
ครับ
50,000แล้วก็พิเศษรวมมันจะมีอยู่ห้องที่1ห้องที่ 3ห้องที่5ห้องที่7 อันนั้นพิเศษรวมแล้วก็จะมีตู้ละ
อืม ครับ ครับพระอาจารย์ครับ
500,000 แล้วก็พิเศษเดียวก็จะมีอยู่ห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5ห้อง 7
พระอาจารย์พาเยี่ยมชมในแต่ละส่วนได้ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับครับไปดูด้วยกันไป
นี่เราจองแล้วฮะ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เป็นห้องโถงนี่เป็นห้องไหว้
ดู เฉยๆยังไม่จอง
ตอนนี้เต็มนะครับพื้นที่เต็มครับยังไม่มีที่ขยาย
<laughs> เต็มแล้ว อันนี้คือ จะดูว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs> นิมนต์ครับเดี๋ยวผมตาม
อันนี้ก็จะเป็นอันนี้ห้องโถงนี่เป็นที่ห้องเป็นที่ไหว้
ครับ ครับ
เอาอัฐิเอามาไหว้และจุดธูปจุดเทียน
อ๋อครับ
คือตั้งอาหารตั้งอะไรไหว้ได้เพราะว่าข้างบนนี้จะเป็นที่ดูดควันดูดอะไรออกไปข้างนอก
ครับ อืมดูดควันออกไปข้างบนได้
ครับ อันนี้เป็นห้องโถงมุมแปดเหลี่ยมนี่ก็เต็มหมดแล้วตู้ละ1
ครับ
ล้านเหมือนกันครับ
อืม ครับ
เพราะว่ามันได้ทำเล
ติด air condition หมดเลย
ตอนนี้แอร์ธรรมชาติก่อน
อ๋อตอนนี้ <laughs> อ่าฮะ
แอร์ธรรมชาติ
อ๋อ
อันนี้เป็นห้องที่2 อันนี้ห้องที่2นี่จะเป็นตู้
อ๋อ
หินอ่อน9ชั้น
ครับ
หินอ่อน9ชั้นก็คือ ใส่เป็น ครอบครัวก็ได้พ่อแม่ก็ได้
นับยังไงครับ9ชั้น
นับขึ้นไปชั้น1ชั้น2ชั้น3 ชั้น4นี่ทำบุญ10,000 5ชั้น 6ชั้น7ชั้น8นั้น
อ๋อ อ๋อ ครับ อ๋อ
12,000 ชั้นบนสุดชั้น9 15,000 อันนี้กัน
อ๋อยิ่งสูงยิ่งแพง
ครับยิ่งสูงยิ่งแพง
อ๋อ
อันนี้ตู้หินอ่อนนี้ขนาดความกว้างมันกว้าง20เซนลึก 35เซนสูง20เซน
อืม ครับ
อันนี้เป็นตู้ลิ้นชักดึงออกมา
อ๋อดึงออกมาได้ด้วย
ดึงออกมาได้ด้วย
โอ้
ดึงออกมาด้วยแล้วก็เปิดฝาข้างบน
อ๋อ
อันนี้เปิด
ก็จะเอาอัฐิใส่ในนี้
อาทิตย์ใส่ในนี้เลยครับ
ตัวอัฐิก็ใส่เป็น
ใส่เป็นโถเป็นเบญจรงค์ใส่เป็นห่อผ้าอะไรได้หมดครับ
เบญจรงค์ เจดีย์อะไรได้หมดเลยเล็กๆนะฮะ
ได้หมดได้เลยครับถ้าเป็นกระจก
อ๋อ
อันนี้กระจกนี้มันจะมีอยู่3ชั้น ที่เราดู แบบหนึ่งแบบสองอันนี้แบบที่สาม แบบที่สามนี่จะเป็นหินอ่อนหินอ่อนมันจะมีอยู่3ชั้นครับ
อืม
หินอ่อน3ชั้นก็บรรจุได้ทั้ง อัฐิทั้งหมดเลยอันนี้เป็นห้องที่ นี่ครับเป็นหินอ่อน3ชั้น
ครับ
ความสูง60เซนติเมตรลึก 35เซนติเมตรความกว้าง20 เซนติเมตรอันนี้มันจะมีอยู่2ห้องคือมีประตูห้องที่1กับประตูห้องที่2 ครับแล้วก็อันนี้พิเศษรวมครับ
ครับ อื ม ครับ ครับ แล้วอันนี้แหละครับ โอ้โหพิเศษรวม
อันนี้พิเศษรวมนี่500,000นี่ก็จองเต็มหมดแล้วครับ
โอ้จองเต็มหมดแล้ว
อันนี้มีอยู่ 21ตู้ครับ
อืม โอ้โห
มีอยู่ ทั้งหมดอยู่4ห้องก็คือนี่ห้องที่1แล้วก็ห้องที่3แล้วก็ห้องที่5ห้องที่7ครับ
อ่า อืม โอ้โห
มีทั้งหมด21ตู้
พระอาจารย์ครับทั้งหมดเนี่ย
ครับผม
ถ้านับเป็นห้องห้องเนี่ยรวมทั้งพิเศษเดินลูกอะไรต่างๆจะมีทั้งหมดกี่ห้องครับ
ทั้งหมดหมื่นกว่าตู้ครับทั้งหมดหมื่นกว่าตู้
โอ้โห หมื่นกว่าตู้นะครับ
ครับทั้งหมดหมื่นกว่าตู้
โอ
แต่ก็มาจองแล้วทั้งหมดก็คือประมาณเกือบ
้
70% นะครับ
ครับครับโอ้สุดยอดเลยครับ
คือ ความสูง60เซนติเมตร
ครับ
ความลึก35เซนติเมตรความกว้าง 20เซนติเมตรอันนี้ทำบุญก็คือชั้นล่างนี้ทำบุญ
อ๋อ อื ม
30,000 ชั้นกลางนี้
ครับ
40,000 ชั้นบนนี้ 50,000 ตั้งแต่ท่านพระคุณสมเด็จหลวงพ่อวิริยานท่านเป็นองค์ตั้งตั้งแต่แรกๆราคา
อืม ราคา อ๋อ
ตั้งแต่เริ่มแรก
รายได้ก็คือเอามาบูรณะ
รายได้ให้ บูรณะศาลาพระหยกเจดีย์ค่าน้ำค่าไฟของพระภิกษุสามเณรครับ
โอ้ ครับ ครับโอ้สาธุสาธุ
ค่าใช้จ่ายภายในวัดหมดเลยครับก็คืออาทิตย์นี้เป็นจุดเด่นก็คือ
ครับครับ อืม
เป็นค่าใช้จ่ายหลักเลยครับ
โอ้ที่นำรายได้มาเลี้ยงวัดอยู่ปัจจุบันนี้
ค่าใช้จ่าย ที่ครับของอัฐิทั้งหมดเลยครับ
โอ้โห
เพราะว่าหลวงพ่อท่าน เอาให้เป็นค่าใช้จ่ายของวัดให้ค่าน้ำค่าไฟ
อืม ครับ
ค่าศึกษาเราเรียนให้ภิกษุสามเณรแล้วก็ค่า
อืม
บูรณะค่าอะไรทุกอย่าง จะมีห้องพิเศษ
ห้องพิเศษเป็นยังไงครับ
ห้องพิเศษ
อ่า กลางคืนมีพระมานั่งกรรมฐานไหมครับ
ถ้ามาก็ได้เพราะว่าจะได้เปิดประตูให้เข้ามานั่งได้
อืม
ช่วงทุ่ม2ทุ่ม3ทุ่มก็ได้แต่ถ้าช่วงมีกิจกรรมก็จะมีช่วงบวชชีพราหมณ์ช่วงอะไรก็
โอ้ จะมานั่งกันเยอะเลยใช่ไหมในนี้
มานั่งกันเยอะเลยครับอันนี้เป็นห้องพิเศษ
อ๋อ โอ
อันนี้ห้องพิเศษอันนี้เป็นพิเศษเดี่ยวครับอันนี้พิเศษเดี่ยว
้ โอ้
พิเศษเดี่ยวตู้
เดินลุก เดินลุกเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับเดินลุก
โอ้โห
อันนี้พิเศษเดี่ยวเป็นห้องส่วนที่ห้องอัฐิศาลาพระหยกเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระเดชพระคุณหลวงพ่อวิริยัง
สุดยอดนะ ครับ ครับ
เป็นองค์ประธานท่านได้ ริเริ่มและก็ก่อสร้าง
โอ
มาตั้งแต่ปี
้
2538 จนถึงปัจจุบันนี้
โอ้โห
ก็ขออนุโมทนา
ครับผมครับ
คณะศรัทธาญาติโยมครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับพระอาจารย์ครับ